สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จี เอ็น ปั๊มน้ำก็จะมาสอนวิธีการใช้งานกับเซตแบตเตอรี่นะคะ เซตนี้นะคะจะราคาที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ จะได้เป็นปั๊ม สิบสอง โวลต์นะคะ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สายไฟยาว สิบ เมตร พร้อมเข้าหัวปากคีบ แบตเตอรี่ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จนะคะ เรามาดูการต่อใช้งานกันเลยค่ะ อันนี้นะคะนำปากคีบนะคะ เสียบเข้ากับขั้วของแบตเตอรี่นะคะ มอเตอร์ก็จะทำงานนะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ เวลาไม่ได้ใช้งานก็ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะคะ เผื่อท่านใดใช้งานเป็นเวลานาน ตัวนี้นะคะจะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะคะ เดี๋ยวเรามา ต่อชาร์จกับขั้วแบตเตอรี่กันเลยค่ะ อะแดปเตอร์ก็จะชาร์จนะคะ ก็จะทิ้งไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ ตัวหน้าจอจะแสดงคำว่า full แสดงว่าแบตเตอรี่เต็มค่ะ ท่านใดสนใจสามารถ inbox ได้ที่เพจ จี เอ็น ปั๊มน้ำโซล่า หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง แปด ได้เลยนะคะ